เราพาทุกท่านไปที่จังหวัดสงขลานะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะครับหกโมงกว่าๆเนี่ยได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ว่ามีเจ้าหน้าที่รถไฟบาดเจ็บ สาม รายนะครับจาก
ค่ะ
เกิดเหตุระเบิดนะครับที่รางรถไฟจังหวัดสงขลาครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวสวทสงขลาครับ คุณธัญวรรณจิระโรครับ ตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ เหตุเกิดก็คือในพื้นที่ของที่เกิดเหตุเดิมเมื่อวันที่สามธันวาคมเลยค่ะ เป็นจุดเดิมในบริเวณพื้นที่ของตำบล คลองแงะนะคะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับ
ก็คือบริเวณที่ขณะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของการรถไฟนะคะ ก็กำลังเข้าไปเก็บกู้ขบวนรถไฟที่ตกรางไปเมื่อวันที่สามขณะที่กำลังเก็บกู้ค่ะ เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีค่ะ ก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นมาบริเวณที่ปฏิบัติงานเก็บกู้ขบวนรถ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ ซึ่งตอนนี้เบื้องต้นที่ทราบมาก็คือมีพนักงานของการรถไฟได้รับบาดเจ็บสามรายค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกณขณะนี้ค่ะ กำลังอยู่ในการที่ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมอะค่ะในพื้นที่ค่ะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ลงไป ตรวจเช็คพื้นที่กันในในเรื่องของการระเบิดเมื่อวันที่สามที่ผ่านมา แล้วส่วนการเก็บกู้เรื่องของระเบิดในครั้งนี้เนี่ยจะมีการติดตามกันต่อไปค่ะว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็ระเบิดนี้มาจากที่ไหนอะค่ะ จะมีการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ
ครับ
เอ๊ะ ตอนนี้ใน ใน ในพื้นที่ ใน ใน ในส่วนของที่เกิดเหตุก็คือมีการกั้นพื้นที่ไม่ให้คนเข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีการกั้นพื้นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะมีการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็กั้นแล้วรอบนึงแล้วก็
ค่ะ
มีเมื่อวานนี้ค่ะ เพิ่งจะเมื่อวานนี้จะให้เจ้าหน้าที่การรถไฟเข้าไปเพื่อที่จะเก็บกู้ แล้วก็ทำการ ดูเรื่องของรางรถไฟซ่อมรางรถไฟเพื่อให้ดำเนินการได้เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีการ เกิดระเบิดขึ้นมาอีก ซึ่งมีการคาดคาดการณ์นะคะ ว่าเป็นระเบิดที่ตู้รถไฟเนี่ยทับอยู่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอยกตู้มามันก็เกิดระเบิดขึ้นมา อันนี้คือการคาดการณ์ณขณะนี้
อืม
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ
ค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วไอ้จุดที่เกิดระเบิดเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยคือสามธันวาคมเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่เอ่อตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาจุดนี้นี่คือจุดใกล้ๆจุดเดิมหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ใช่เลยค่ะ ในพื้นที่จุดเดิมเลยค่ะ บริเวณที่เกิดเหตุที่เดิมเลยค่ะ
อืม อืมครับแล้วแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้มีการพูดคุยไหมครับว่ามีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสองเนี่ยจะมีแนวทางในการที่จะป้องกันหรือว่าดูแลกันยังไงครับ
ตรงนี้เดี๋ยวต้องขอติดตามรายละเอียดสอบถามเจ้าหน้าที่ในพื้นที่กันต่อไปค่ะตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ลงไปแล้วก็มีการปิดกั้นพื้นที่อย่างหนาแน่นค่ะ
อืม อืม ครับ อ๋อ ครับตอนนี้ก็มีการดูแลโดยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบวัตถุระเบิดแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับวันนี้
อืม
ค่ะ
ขอบคุณคุณธัญวรรณ จิระโรผู้สื่อข่าวสวทสงขลาที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ